ทีนี้มีเรื่องเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับต้องบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเกิดเหตุก็คือตายในวันเกิดเลยทีเดียวคนที่ลงมือครับไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นแฟนหนุ่มของเธอเองนะครับคือเรื่องของเรื่องครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดเผยออกมาว่าทั้งสองคนเนี่ยไปกินเลี้ยงวันเกิดกันของผู้ตายหลังจากนั้นครับกลับขึ้นคอนโดตามปกติทีนี้เนี่ยในช่วงค่ำคืนนั้นครับแฟนหนุ่มขึ้นลงลิฟต์ประมาณสิบครั้งด้วยกันแล้วก็ทางนิติบุคคลก็แจ้งตำรวจว่าเอ๊ะบุคคลคนนี้น่าสงสัยนะ
ดูมีพิรุธ
ถูกต้องครับหลังจากนั้นครับพอไปตรวจสอบภายในห้องพักดังกล่าวก็เจอศพของผู้ตายจริงๆนะครับล่าสุดเรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับเร่งติดตามตัวผู้กระทำความผิดเพราะว่าทราบว่ากำลังจะหนีไปชายแดนจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ
ไปติดตามความคืบหน้านี้กันหน่อยครับเรียกได้ว่าใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลยเพราะว่าเสียชีวิตคาคอนโดหรูสุขุมวิทครับอยู่ในพื้นที่ของสน.ทองหล่อโดยในวันนี้ครับที่สน.ทองหล่อพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกรัฐนนท์เอกทิติกุลพัฒน์ผู้กำกับการสน.ทองหล่อนะครับทั้งสามท่านก็เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดีที่มีการพบศพนางสาวแพรวพิลาศอายุ สามสิบ ปีเสียชีวิตภายในคอนโดมิเนียมหรูย่านสุขุมวิทนะครับอย่างที่บอกกันว่าเป็นพื้นที่การดูแลของสน.ทองหล่อพบว่าผู้ต้องสงสัยก็คือนายแดเนียล อายุ สามสิบสอง ปีแดเนียลเนี่ยเป็นหนุ่มชาวสิงคโปร์ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายและคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง
ครับ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยในการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ภาพจากกล้องวงจรปิดครับต้องขอบคุณนิติบุคคลจริงๆนะที่ส่งเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาให้กับเจ้าหน้าที่สน.ทองหล่อนะครับก็ได้เปิดเผยว่านางสาวแพรวพิลาศแล้วก็ผู้เสียชีวิตนี่แหละรวมไปถึงนายแดเนียลที่เป็นแฟนหนุ่มชาวสิงคโปร์คือลงลิฟต์ด้วยกันมาทั้งคู่ก่อนนะก่อนหน้านั้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมไปกินเลี้ยงวันเกิดผู้ตายในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีก่อนจะกลับมาที่โรงแรมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีโดยแฟนหนุ่มเนี่ยก็มาส่งที่ลิฟต์นะฮะตามปกติแล้วก็ขึ้นมาบนห้องตามปกติเลยครับแต่เรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหมันพีคครับเพราะว่าช่วงเวลาค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมกลับพบว่ามีเพียงแค่แฟนหนุ่มชาวสิงคโปร์ที่มีการขึ้นลงลิฟต์เพียงลำพังนับสิบครั้งทีนี้นิติบุคคลดูอยู่ครับภายในลิฟต์ก็เอ๊ะมันแปลกๆและน่าสงสัยก็เลยแจ้งความไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจปรากฏว่าไม่ทันแล้วคุณอั้น
ครับ
มาดูอีกทีหนึ่งก็คือ เสียชีวิตแล้วพราวพิราชเนี่ยคือเสียชีวิตในวันเกิดของตัวเองนั่นเท่ากับว่าถ้าพูดกันตามตรงนะคุณผู้ชมเหมือนมีการวางแผนไว้อยู่แล้วว่าต้องการที่จะฆ่าแฟนของตัวเองในวันเกิดของเขาโอ้โหมันโหดเหี้ยมจริงๆนะ
อืม ครับ
ถ้าพูดกันขนาดนี้เพราะนี่คือภาพสุดท้ายที่ทั้งคู่ถ่ายคู่ถ่ายรูปคู่ร่วมกัน มีนาฬิกาหรูด้วยครับ
ลงใน ไอ จี
เออเป็นของขวัญวันเกิดอะคุณแล้วก็เหมือนจะ
ครับ
happy ending กันอยู่ไม่รู้ว่ามีปากเสียงเรื่องอะไรเหมือนกันนะพอหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเข้าออกโรงแรมประมาณสิบครั้งแฟนหนุ่มก็เหมือนจะขนกระเป๋าแล้วก็สวมหมวกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยครับและหนีออกจากโรงแรมไปขออภัยครับออกจากคอนโดมิเนียมไป ยี่สิบห้า มีนาคมมีการเรียกรถรับจ้างมารับ สุดท้ายก็คือตำรวจมาไม่ทันแล้วเพราะว่าพาวพิลาสเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องพักของตัวเองทีนี้ก็เลยไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดครับแฟนหนุ่มที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้มีการว่าจ้างรถไปที่ไหนบ้างไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวซอยสุขุมวิท สี่สิบเอ็ด จากนั้นนะครับก็นั่งรถต่อไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งถนนเพชรบุรีซึ่งจากการสอบถามคนขับรถเนี่ยทราบว่าผู้ต้องสงสัยได้ไปพบกับชายสองคนตามคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะและเขาก็ไปขึ้นรถกระบะขับออกไปเบื้องต้นอย่างที่บอกทราบว่าตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังภาคเหนือในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายน่าจะเตรียมการในการหลบหนีนะครับอย่างไรก็ตามไม่ต้องห่วงพื้นที่สน.ทองหล่อรวมไปถึงตำรวจนครบาลมีการประสานงานไปยังตำรวจตมนะฮะแล้วก็รวมไปถึงทหารชายแดนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ให้มีการสกัดกั้นนะครับกลัวว่าจะหลบหนีออกจากช่องทางทางธรรมชาตินั่นเอง
ครับ
ถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะแล้วก็น่าจะวางแผนมาไว้ก่อนแล้วเพราะว่าคุณผู้ชมวันเกิดคือวันตายวันตายคือวันเกิดมันโหดมากจริงๆครับ
ครับ แล้วก็ผู้ตายเนี่ยเธอเป็นสาวขอนแก่น หน้าตาดีนะครับ แล้วก็เสียชีวิตในสภาพเปลือยกายนะครับ
อืม
ภาพที่เราได้เห็นกันก็คือภายในลิฟต์เนี่ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะหลังจากที่เรานำเสนอข่าวกันไปก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ได้เห็นพฤติการของแฟนหนุ่มชาวสิงคโปร์รายนี้เนี่ยฮะ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามเศษๆของวันที่ ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาขึ้นลงลิฟต์นะครับ
อืม
เป็น สิบ รอบ ก็ถือว่ามีพิรุธจริงๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็พยายามที่จะหลบหนีไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งล่าตัวแฟนหนุ่มรายนี้นั่นเองครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มอบหมายให้ผมพร้อมด้วยท่านผู้การสืบสวนนครบาลผู้การตำรวจนครบาลห้าท่านผู้กำกับสน.ทองหล่อนะครับและคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ ได้นำเรียนรายงานชี้แจงความคืบหน้านะครับซึ่งเมื่อวานนะครับช่วงประมาณหกโมงกว่าๆนะครับทางสน.ทองหล่อได้รับแจ้งนะครับจากเพื่อน นะครับผู้เสียชีวิตนะครับสองรายที่มาที่โรงพักบอกว่าไม่สามารถติดต่อเพื่อนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตอนเย็นนะครับซึ่งได้มาแจ้งความและก็ไปยังที่พักที่คอนโดแห่งหนึ่งที่ซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งปรากฏว่าได้ขอความร่วมมือจากฝ่ายนิติบุคคลขึ้นไปตรวจสอบนะครับที่ห้องดังกล่าวที่ชั้น ยี่สิบสอง นะครับก็ปรากฏว่า ห้องนะครับยังเปิดแอร์อยู่ประตูไม่ได้ล็อก เมื่อเข้าไปภายในห้องนะครับก็ไปเจอนะครับผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในห้องน้ำลักษณะที่ถูกคลุมผ้าสีฟ้าและก็สีขาวนะครับพบรองกองเลือดนะครับในห้องน้ำจึงได้แจ้งทั้งกองพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชนะครับมาทำการชันสูตรพลิกศพร่วมกับพนักงานสอบสวน ซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางพยานยืนยันว่าเป็นเพื่อนจริงๆนะครับก็ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะครับและจากการตรวจสอบข้อมูลนะครับจากกล้องวงจรปิดก็พบนะครับขออนุญาตนำเรียนเรื่องไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราพบว่านะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ก็ไปงานเลี้ยงวันเกิด พร้อมกับนะครับก็คือแฟนของผู้เสียชีวิตนะครับ กลับมาที่โดยออกไปตอนช่วง สิบแปดจุดสี่สาม นะครับกลับมาตอนเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ของวันที่ ยี่สิบสาม โดยทางแฟนนะครับผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์ได้มาส่งถึงห้องพักและก็ตัวแฟนก็ได้เดินออกไปนะครับ